ครับผมสวัสดีครับ รีวิวมีดคัสติ้งนะครับ งานด้ามไม้พยูงนะครับ พร้อมฝัก PVC นะครับ ขัดขาวเต็มใบนะครับเล่มนี้ ใบกว้างสูงสุดอยู่ที่ 2.1 นะครับ สันหนาอยู่ที่ 7 มิลนะครับ งานเหล็ก SUP9 น้ำหนัก 7 ขีดนะผมเล่มนี้ ใบยาวอยู่ที่ 10 นิ้วพอดีนะครับ สำหรับท่านที่ชอบมีดหัวมนๆแบบนี้นะครับ ด้ามประมาณ 4.8 ถึง 5 นิ้วได้นะ นี้ไม่ชัวร์นะครับ ปาดคมวีนะครับ ใส่ฝัก แล้วก็เพิ่มความสวยขึ้นเล็กน้อยนะครับ สำหรับท่านที่ชอบก็สามารถสั่งทำกันเข้ามาได้นะ ดูกันชัดๆอีกทีนะครับ งานมีดคัสติ้ง หมุดทองเหลืองนะครับ ทั้งหมด 4 จุดนะครับ เล่มนี้ น้าเขาสั่งเข้ามา ให้ใช้รูร้อยเชือก 2 จุดนะครับ เป็นด้านบน 1 ด้านท้ายด้ามอีก 1 นะครับ ก็ พรุ่งนี้ทำการจัดส่งให้นะครับเล่มนี้ ก็ขอบคุณครับ